หยิบตลับเมตรในบ้านแล้วตามแอดมินไปวัดงานเฟอร์นิเจอร์กัน เริ่มด้วยเฟอร์นิเจอร์ชิ้นแรกซึ่งก็คือโต๊ะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีความง่ายที่สุด เริ่มวัดความยาวของโต๊ะกันเลย โต๊ะชิ้นนี้มีความยาว 160 เซน มีความกว้าง 38 เซน คิดกันได้หรือยังเอ่ยว่าต้องสั่งฟิล์มกี่เมตร ใช้ฟิล์มทั้งหมด 2 เมตรนะคะ ใครไม่ทัน pause ไว้ เฟอร์นิเจอร์ชิ้นต่อไปเป็นชั้นหนังสือจากรูปวิดีโอที่เห็น จะมีชั้นแบบเปิดและแบบบานปิด เราจะมาเริ่มต้นกันที่วัดความลึกกันก่อนเลย ความลึกของชั้นหนังสือคือ 37 เซนนะคะ ได้ความลึกแล้วต่อไปมาวัดความสูงกัน ความสูงของชั้นหนังสือชั้นนี้ รวมบานปิดและบานเปิดด้วย ได้ความสูงทั้งหมด 190 เซน เท่ากับว่าความสูงของชั้นหนังสือทั้งสองข้างใช้ฟิล์ม 4 เมตรแล้ว คิดทันไหมเอ่ย ถ้าใครคิดไม่ทันไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าแอดมินคิดมาก่อนแล้ว ตอนนี้เมื่อได้ความสูงของตัวชั้นหนังสือแล้ว เราก็จะรู้ว่าเราใช้ฟิล์มทั้งหมด 4 เมตรนะคะ ต่อไปมาดูความกว้างกัน ความกว้างของชั้นหนังสือคือ 60 เซนพอดีเลย จากรูปเราจะเห็นว่าชั้นหนังสือมีช่องทั้งหมด 4 ช่อง เท่ากับว่าตรงนี้เราจะใช้ฟิล์ม 2 เมตร ปิดด้านหลังอีก 2 เมตร กลายเป็น 4 เมตรนะคะ เมื่อกี้ด้านข้าง 2 ฝั่งใช้ 4 เมตร ตัวชั้นและตัวด้านหลังของชั้นหนังสือใช้ 4 เมตร เท่ากับตอนนี้เราใช้ 8 เมตรแล้วยังไม่รวมหน้าบานปิดด้านล่างนะคะ ต่อไปเรามาวัดด้านล่างที่เป็นหน้าบานปิดกันค่ะ หน้าบานปิดเราจะปิดเฉพาะด้านนอกนะคะ ไม่ปิดชั้นด้านใน ถ้าช่างติดตั้ง ช่างจะถอดหน้าบานออกมา ตรงนี้เราเรียกว่าชั้นปรับระดับนะคะ ถ้าจะติดสามารถถอดออกมาติดตั้งได้ค่ะ เรามาวัดขนาดของหน้าบานกันค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะติดตั้งเฉพาะส่วนที่มองเห็นซึ่งเรียกว่าหน้าบานด้านนอก เวลาวัดก็ให้คำนึงถึงความหนาของหน้าบานด้วยนะคะ หน้าบานนี้มีความกว้าง 60 เซนพอดีค่ะ ความสูงของหน้าบานคือ 64 เซน ความหนาของหน้าบาน 1 เซนครึ่ง เท่ากับหน้าบาน2ฝั่งใช้ฟิล์มทั้งหมด 2 เมตรนะคะ รวมกันตู้ตัวนี้ใช้ฟิล์มทั้งหมด 10 เมตรค่ะ จากรูปมีตู้ทั้งหมด 4 ตัวใช้ฟิล์ม 40 เมตรนะคะ เฟอร์นิเจอร์ชิ้นต่อไปเป็นตู้ชุดครัวค่ะ เริ่มกันที่ตู้ล่างก่อนนะคะ จากหน้าบานลิ้นชักค่อยๆวัดความกว้างทีละชิ้นเลย ความกว้างของลิ้นชักนี้คือ 60 เซน ความสูงของลิ้นชักคือ 40 เซน และมีความหนา 1 เซนครึ่งกว่าๆ ลองสังเกตด้านในนะคะ ลิ้นชักตัวนี้มีด้านในด้วย แต่เราจะปิดเฉพาะด้านนอกก็แค่ความหนาพอค่ะ เฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้ให้ลองคำนวณดูกันนะคะ หรือจะลองไปวัดชุดครัวของที่บ้านดูก็ได้ค่ะ เฟอร์นิเจอร์ชิ้นต่อไปเป็นตู้ภายในห้องน้ำ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ วัดความกว้าง สูง และความลึกของตัวเฟอร์นิเจอร์นะคะ ถ้าเริ่มชำนาญแล้วสามารถวัดความสูงรวมของหน้าบานได้เลยค่ะ และเผื่อความหนาของตัวหน้าบานไว้นะคะ อย่าลืมวัดความลึกของตัวเฟอร์นิเจอร์ค่ะ เพราะว่าเราจะหุ้มด้านนี้ด้วย เฟอร์นิเจอร์ชิ้นต่อไปคือตู้เสื้อผ้าค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย วัดความกว้างของหน้าบานแต่ละชิ้น ได้ขนาดแล้วอย่าลืมเผื่อความหนาของหน้าบานด้วยนะคะ บนล่างซ้ายขวา เหมือนเดิมค่ะ วัดความสูงของหน้าบาน อย่าลืมที่จะเผื่อ บนล่างค่ะ ใครที่มีตู้เสื้อผ้ายาวตั้งแต่พื้นจดเพดานความสูงมากกว่า 2.4 เมตร สามารถใช้ฟิล์มติดได้นะคะ ไม่มีรอยต่อค่ะ ต่อไปวัดความลึกของตัวเฟอร์นิเจอร์ค่ะ เมื่อได้ความกว้างสูงลึกแล้ว ทีนี้ก็ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้ใช้ฟิล์มทั้งหมดกี่เมตร งานผนังฟิล์มก็สามารถติดได้นะคะ วัดง่ายๆค่ะ กว้างสูงแล้วหาจำนวนชิ้นของฟิล์ม เฟอร์นิเจอร์ชิ้นต่อไปเป็นชุดครัว เป็นตู้ลอยนะคะ ทำเหมือนเดิมเลย วัดความกว้างของแต่ละหน้าบาน และวัดความสูงของหน้าบานแต่ละอัน ถ้าติดเฉพาะด้านนอกของเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นหน้าบานปิด เราไม่ต้องวัดความลึกนะคะ แค่เผื่อหุ้มความหนาของตัวหน้าบานแค่นั้นเลย 3 ค่าจำง่ายค่ะ กว้างสูงลึก หน้าฟิล์มมีความกว้าง 122 และ 123 เซนนะคะ เฟอร์นิเจอร์ชิ้นต่อไปแถมให้ค่ะ เป็นเตียงนอน ทำเหมือนเดิมค่ะ วัดความกว้างและความสูงของเฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์ที่มีมุม R หรือมีความโค้งสามารถติดตั้งได้นะคะ เราจะใช้ไดร์ร้อนในการเป่าเพื่อยืดฟิล์มค่ะ ใช้เป็นไดร์ร้อนนะคะ ไดร์เป่าผมจะร้อนไม่พอ เป็นยังไงคะ งานวัดเฟอร์นิเจอร์ยากไหม ไม่ยากใช่ไหมคะ ถ้ารู้สึกอยากเปลี่ยนสีเฟอร์นิเจอร์ในบ้านแล้ว ลองหยิบตลับเมตรและไปวัดเพื่อคำนวณจำนวนฟิล์มที่ต้องใช้กันค่ะ ทางเราจำหน่ายฟิล์มและรับติดตั้งนะคะ ตัวฟิล์มมีขนาดหน้ากว้างพิเศษ 122 เซนและ 123 เซนค่ะ ตัวฟิล์มผลิตจาก PVC ทำให้มีคุณสมบัติกันน้ำ 100% ค่ะ มีกาวในตัวสามารถลอกแล้วติดตั้งได้เลย มีผิวสัมผัสที่เหมือนธรรมชาติ อ๋อ แล้วก็ยาวสูงสุดได้ถึง 50 เมตรเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะติดตั้งยากค่ะ ด้านหลังมีตารางทุกๆ 1 เซน ขอบคุณโชว์รูมเฟอร์นิเจอร์ที่อีเกียนะคะ อันนี้แอดมิน B1 ไปแล้วค่ะ